สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมจะพาไปหนีงู มันก็เป็นงูยักษ์นะ ใน map นี้เลย Escape a Giant Snake Obby ก่อนรับชมว่าผมจะรอดหรือเปล่า ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หน่อยนะท่านผู้ชมป่ะไปดูกันเลย Block Buck Bro เว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท มีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ไอ ดี ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป วิ่งหนีงูยักษ์งั้นเหรอ อ้าวมีคนเข้ามาเพียบเลย ตอนนี้เราจะมาวิ่งหนีงูยักษ์นะท่านผู้ชมซึ่งด่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมผมวิ่งเร็วอะ แล้วงูมันอยู่ไหนเนี่ย แล้วทางเฮ้ย อุ้ย ตกใจหมดเวรกรรมเฮ้ย มันมาแบบนี้เลยเหรอ ผมจะรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชม ก็คืออยู่ดีๆมันจะวิ่งเร็วใช่ปะเราต้องห้ามถอยหลังเว้ย หรือเปล่า นี่ไงงูมันตามเรามาแบบนี้เลยเหรอ เราจะรอด เฮ้ย จะดูดิผู้ร่วมชะตากรรมของเรา คือเราต้องวิ่งตรงอย่างเดียวเว้ยท่านผู้ชมผมแนะนำนะ ดูดิงูมันจะตามเรามาแบบนี้เลยเว้ย โอ้ไม่ เฮ้ย เราจะรอดละแบบเนี้ย อ่ะมีคนเอาใหม่ท่านผู้ชมเราห้ามเสียหลักเว้ย อันนี้รอบที่แปดล้านแล้ว ตอนนี้งูกำลังตามผมอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ โหมันตามเรามาแล้ว เราพยายามทำเวลานะ อย่าไปเสียหลักกับอะไรเลยท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห หนีงูเหรอเนี่ย หนีไปไหนอ่ะ เอ้ยมันมาแล้ว
Nope.
เลี้ยวนี่ไม่ได้ด้วยนะ ผมว่าน่าจะนั่นไงมันมาแล้ว เอ้ย เอ้ย มันจะกินผมแล้ว ไม่ ไม่ เอ้า แล้วมันต้องหนีไปทางไหน <laughs> จะบอกนะไปเกิดที่เดิม เวรกรรมมาเกิดอยู่นี่ ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา อยู่ดีๆมันจะให้เราวิ่งเร็วแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห มันตามมาแล้ว โอ้ รอฉันด้วย <laughs> ระวังนะผู้ชม ระวัง ระวัง <laughs> เฮ้ย พวกแกรอฉันด้วยสิ มันจะ มันจะมาฉกฉันแล้ว ใจเย็นๆ อย่าพึ่งมาหา เอาคนนั้นเขาเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยให้ผมต้องรอดนี่ไงที่ checkpoint ถึงแล้ว เย่ แกตามฉันไม่ทันหรอกไอ้งูเว้ยอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย วูน้ำตกพีระมิดเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยฉันต้องเดินข้ามแม่น้ำว่ะอูแมปสมจริงนะเนี่ยมีลำธารน้ำตกขอนไม้ด้วย อันนี้งูหางกระดิ่งนั่นเลย กลางทะเลทราย หรือเปล่ามันจะมาตอนไหนวะอันนี้ฉันก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมน่าจะตามเจ้าแม่สาวน้อยไปให้มันซากอะไรวะนะอยู่ด้านนั้นหรืออะไรวะหรือฉันตาลายไปเอง เอ้ยเจ้าแม่สาวน้อยรอด้วยดิ แล้วเมื่อไหร่งูมันจะมาเนี่ยอย่าเพิ่งมานะ ฉันกลัว ฉันกลัวงู รู้สึกว่ามันจะให้เข้าไปด้านในหรือเปล่า นี่ไงที่ checkpoint หรือเปล่า ตอนผมจะเห็นปุ่มนะ ใช่ไหมแก checkpoint แล้วไปตรงไหน น่าจะมาตรงนี้ กดคันโยกนี้ป่ะ กดไป กดไป เอาโยกแล้วไปไหนอะ <laughs> ฉันอยู่บนหัวเจ้าแม่สาวน้อย อย่าบอกนะต้องมาหนีงูในนี้อีกเหรอ โอ้ my god โดดลงไปนี่ได้ปะ เฮ้ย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 อย่านะเว้ย มันจะมาตอนไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมอย่าบอกนะแห่มาเรียบร้อยเลยนะ ขึ้นบันไดใช่ปะ อู้ โอ้ my god โอ้เฮ้ยมันกิ้งมาแล้ว อันแน่ไม่ได้กินฉันหรอก มันจะกลิ้งมาอีกไหมท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย เราต้องมาเหยียบนี่ จะกลิ้งมาอีกไหม กลิ้งมาแล้วก็มาเหยียบตรงนี้ โอ้โหนี่งูยักษ์ อย่า อย่า อย่าแม้แต่จะกลิ้งมาท่านผู้ชมอย่าพึ่ง เออมันอยู่นี่ถูกแล้วแล้วก็ แล้วก็เข้าไปในปากงูงี้เหรอ เฮ้ยถูกเฉย สรุปหนีเข้าไปในปากหรืออะไรวะเนี่ย อันนี้ ลงท่อระบายน้ำไปซะ โอ้ my god เฮ้ยมันมาแล้ว งูมาแล้ว <laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลยมาอู้เรียบร้อยเต็มตีนเต็มคอล่อเต็มแข้งโหมันมีอุปสรรคอยู่ตรงด้านหน้าเราอีกเว้ยก็คือถ้าเรา โอ้โหผมมา ฮะ เดี๋ยวผมไปผิดทาง ผมต้องขึ้นบันไดดิ ลงตรงนี้ แล้วก็รีบไป ไอ้งูมันตามเราอยู่ เอ้ยกระโดดผ่านแล้ว ผ่านแล้วหรือเปล่า ผ่านหรือยังงูมันตามเราอยู่ท่านผู้ชม โอ้โหไอ้ด้านเนี้ย เฮ้ยผ่าน อู้อุปสรรค เยอะแยะ เยอะจัด เอ้ยฉันทัน checkpoint เว้ยแกไม่ได้กินฉันหรอกไอ้งู อ้าวหาให้ไปแล้ว โอเคผมนึกว่ามันจะให้หนีตลอด มันให้หนีแต่ตอนแรกๆหรือเปล่าหลังๆมาก็แบบมันจะมีตามบางด่านนะ แต่เราก็ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท ไม่งั้นมันจะ stop เรา อ้าวไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ย รอดไงเนี่ย เอ้า ไม่มีทางก็คือผมกระโดดลงแบบนี้เฉยๆเลยเหรอ มันจะง่ายเกินไปแล้วอ๋อนี่ไงทาง เอ้าผมมองไม่เห็นได้ไงวะ แต่ผมตาลายกับไอ้พวกอันนี้มากเลยวะ หนามบ้าอะไรโอ้โหผมต้องอ้อมไปนู่น อุปสรรคมันขวางทางฉันเหลือเกิน โอ้ my god เรามันนักกระโดดระดับโลกอยู่แล้วนะ หรือเปล่า ไม่เห็นห้ารอดอุ้ยด่านอะไรวะตาลายแล้วเนี่ยเฮ้ยตาลายแล้ว ตาฉันลายแล้วตาลาย เฮ้ยมันมันบีบเข้ามาท่านผู้ชมเราอย่าลีลานะ ดูดิอู้มันบีบแบบนี้เลยเหรอ โอ้เกือบผมไม่รอดแล้วเมื่อกี้เนี่ย โหถ้ารู้ว่ามันบีบเข้ามาแบบนี้นะ เรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ย checkpoint แล้วก็จะมีงูมาอีกหรือเปล่า อะไรนั่น เฮ้ย ฉันได้แชมป์แล้วเหรอเนี่ยชนะแล้วใช่ไหมเฮ้ยยังไม่ชนะนี่หว่า มาอีกแล้วท่านผู้ชมผมไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มาแล้วเรียบร้อย มันใส่แบบนี้เลย ผมจะไม่มองหลังเพราะว่าผมรู้ว่างูมันจะไล่ คือถ้วยรางวัลเนี่ยมันมันให้เราเอาใช่ไหม แต่ผมน่าจะวิ่งไปเลยดีกว่าเว้ยเนาะใช่ไหม ตอนนี้มันมีงูตามหลังเราอยู่ท่านผู้ชมเราอย่าพลาดแม้แต่ก้าวเดียว ถ้าเราพลาดก้าวเดียวก็คือเราจะไม่รอดเลยนี่ไงดูงูมันมาแล้ว เฮ้ยมันไม่ตามเราแล้วว่ะโอเคฉันรอดแล้ว โอ้โหเฮ้ยอะไรวะนั่น พรมลอยได้เลยเหรอ มันเหมือนเส้นชัยจะอยู่ด้านหน้าเราหรือเปล่าจุดสีแดง อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมหรือไม่ผ่าน ด่านหมดแล้วเหรอ หรืออะไรวะ ใช่หรือใช่ น้ำตก ไปไหนต่อ เข้าประตูงี้เหรอเข้านี่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไอ้เนี่ย ว่ายน้ำ หรืออะไร อย่าบอกนะงูออกมาจากนี่อีก <laughs> มันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้ว มันตามตูดผมมาแล้ว โอ้ยอุ้ยเทือกเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่โอ้ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะฉกผมโอ้โห ไก่ขนาดนี้แกกินฉันเถอะเฮ้ยผมลงโดดน้ำตก ว่ายน้ำต่อ ขึ้นจากน้ำ เย้ฉันชนะแล้วท่านผู้ชมสวัสดีเจ้าแม่สาวน้อยฉันก็ได้รอดจากงูแล้วเฮ้ยเอาดีมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ map Escape Giant Snake Obby หรือเปล่าวะ Escape a Giant Snake Obby นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะ ผมลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ถือว่าเป็น map ที่ดีไว้งูมันไล่ที่แรกผมก็นึกว่าหนีแต่งูอย่างเดียวเออก็ดีมันมีด่านอะไรให้เล่นมากมาย มันถือว่าไม่ได้ยากมากนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเฮ้ยอันนี้ผมมีพรมแบบ survey ดูดูรอบ map วะนี่ไงน้ำที่ผมว่ายมาเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ไม่จะลงตรงนี้ได้ไหมโอเคนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายวิวภูเขาสวยมากเลย ไปเร็วไปเร็ว